ฝ่ายเราเนี่ยจะแย้งว่ามันขัดแย้งมันไม่กินแก่สติปัญญาเขาก็อ้างว่ามันเป็นเรื่องเหนือสติปัญญาอจินไตยแต่ถ้าเป็นอีกภาษาคริสต์เขาก็จะพูดว่า nothing is impossible for God คือไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้าอะไรไม่มีสิ่งใดเป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้าแค่ด้วยนึ่งด้วยเหตุนี้พระเจ้าถึงมาตายได้ไงมันขัดแย้งกับสติปัญญาอย่างชัดเจนอีกฝั่งหนึ่งก็อ้างลักษณะอจินไตยสติปัญญาไปไม่ถึงอย่าถามมากเชื่อไปเถอะสิ่งที่มันขัดแย้งกันในตัวเองเนี่ยจะไปอ้างว่าเหนือสติปัญญาไม่ได้มันคนละเรื่องกันสิ่งที่เหนือสติปัญญาคือสติปัญญาเราเข้าไม่ถึงว่ารายละเอียดมันเป็นอย่างไรแต่มันไม่ขัดแย้งกันในตัวเองไม่งั้นเนี่ยถ้าคุณใช้สูตรนี้นะในกระบวนการสืบคดีฆ่าคนอะไรต่ออะไรเนี่ยนะเวลาคนร้ายถูกจับแล้วเนี่ยแล้วปฏิเสธนะมันบอกว่าเป็นเรื่องอจินไตยเหนือสติปัญญาเอาผิดผมไม่ได้ผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นคนทำผิดตำรวจนี่หลักฐานชัดเจนนู่นนี่นั่นอะไรต่ออะไรนี่ขัดแย้งกันพูดแบบนี้อจินไตยตกลงนี่จะเอาแบบนี้ใช่ไหมเละเอาก็จริงๆมนุษย์เราเนี่ยก็ไม่ได้ใช้อะไรแบบนี้อะไรที่มันเป็นหลักฐานชัดเจนอะไรที่มันเป็นการขัดแย้งกันกับสิ่งที่คุณอ้างมันขัดแย้งกันแล้วเนี่ยจะอ้างเหนือสติปัญญาไม่ได้สิ่งที่เหนือสติปัญญาคือสิ่งที่มันไม่ขัดแย้งกันในตัวเองอันนั้นรับได้ไม่มีปัญหา